ธรรมดาโลกไม่จำ เอ็นดูน้องเทนนิส ลากแตะไปรับเหรียญ เผยเมนูอยากกินจนร้องไห้ ทำอะไรก็น่าเอ็นดูไปซะหมด สำหรับฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก สองพันยี่สิบเอ็ด ของไทย อย่างน้องเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ เรียกว่าตอนนี้เรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของจอมเตะสาววัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ ได้รับความสนใจและสร้างรอยยิ้มเล็กๆ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากให้กับชาวไทยทั้งประเทศก็ไม่ผิดนัก อย่างล่าสุดช็อตเก็บตกจากการขึ้นรับเหรียญรางวัลประวัติศาสตร์ ก็กลายเป็นหนึ่งช็อตที่ถูกแชร์กันหนักมาก เมื่อน้องเทนนิส เลือกที่จะมี unique และแตกต่างด้วยการสวมรองเท้าแตะไปรับเหรียญโลด แถมยังมีความรองเท้าสีชมพู รูปกระต่ายโคนี่อีก เล่นเอาทางคล็อกถึงกับออกมาโปรโมทให้ดูว่ารุ่นไหนราคายังไง ซึ่งก็เป็นรุ่น Crocs Fun Lab Line Friends สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ใครอยากเก๋อยากเท่อยากคูลเหมือนน้องเทนนิส ก็ไปหามาใส่ตามได้เลยจ้า ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ครับ และถ้าเพื่อนๆได้ชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ